ุกาสะอัจโยโนพันเตอจจะขมายะท้าภาลียะท้ามูลเฮยะทาอากุสเลเยมะยังกะรมหะเอวังพันเตอัจโยโนปฏิคันหาทะอโยโาอยติงส่งวเลยยามะข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิดอกุศลเข้าสิงจิต กระทำผิดพูดผิดคิดผิดด้วยกายวาจาใจเคยลบหลูพพ่พระพุทธพระธรรมพระอริยสงสมุติสง์พระโพธิสัตว์ลบหลู่บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านลบหลู่เทพทรงองค์เทพและองค์พรมทั้งหลายลบหลู่พระธรณีแม่พระคงคา พระแม่โพสพระเพิงพระพายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในมือนลูกคาตในแสงโกตาจักรวาลในอนันตาจักรวาลไม่ละลายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาปซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่นยุยงส่งเสริมให้แต่ความสามัคคีชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง ไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิดชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่าคุณนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้นใจคิดโคตรทรยศหักหลังเพื่อนฝูงและผู้มีพระคุณทั้งหลายวิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพพระเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใดผู้ผีปีศาจอสุรการ ยักษ์มารเหล่าใดอาทิตสมานกายสัภเพสีทั้งหลายเทพพงทุกชั้นฟ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ท่านใดได้ไปแก้บุญไปแล้วก็ดีหลงลืมไม่ได้แก้บุญก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นนีผูพพุนกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติ แสนชาติจะนับประมาณไม่ได้แม้ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิก์สิทธิ์ทั้งหลายบัตนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทําทั้งปวง ให้เป็นอภัยทานให้ขาดจากกันในชาตินี้เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติติดภพติดภูมิไปในชาติหน้าอีกต่อไปข้าพเจ้าจักสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไปจักอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียวลูกขอกราบอาราธนาและอัญช าดครูบาอาจารย์ทวยเทพทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินโปรดจมมาเป็นสักขีพยานให้ขาา้าพเจ้าตอนนี้ให้ทุกท่านนึกถึงชื่อนามสกุลตนเองกล่าวต่อว่าขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิติสยาอาฆาตพยาบาท เจ้าขอถอนนบัดนี้สัจวาจังมิชาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุธรามิทุติยมปีอีมังสัจวาจังมิชาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุธรามิตาติยมปีอนนีมังสัจวาจังมิชาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุธรามิคำอธิฐานใดๆคำสั์แช่ง จุบันชาติข้าพเจ้าขอถอนนบัตรนี้ณศูนยะ์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ต้องคำสาปทั้งมูลศูนย์ด้วยนโมพุ ทำเจ้าพรังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์โปรดแผ่พลังรัศมีธรรมให้ข้าพเจ้าหมด